บ้านเติ้นแกงไหรสวัสดีค่ะพี่น้อง วันนี้ขออนุญาตพาพี่ๆน้องๆไปเก็บคง หรือไปฮักข้าวโพดกันนะคะ วันนี้จะมีเมนูข้าวโพดต้ม หรือเขาเรียกว่าบวดข้าวโพด นะคะ และก็ต่อไปก็จะไปรดน้ำมัก เป็นมันว่านญี่ปุ่นที่พี่ปลูกติดไว้นิดนึงค่ะ เป็นไส้พันธุ์เบนนี่ฮารุกะ แล้วก็ส้มโอกินาวา ม่วงโอกินาวา รดน้ำมักที่ผีมักไว้เอง เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ เดี๋ยวผีจะพาไปฮักคง ไปกันเลยค่ะ คงผีตอนจะเล็กๆนิดนึงนะคะ พอเป็นคงที่ปลูกแบบธรรมชาติ ไม่ใช้สารเคมีค่ะ ช่วงวันหยุดวันอาทิตย์วันหนึ่งผีก็มาปลูกตั้งไว้ แล้วก็นานๆเข้ามาดูสักที เขาออกฟักให้ก็ดีใจจังแล้วค่ะพี่น้อง อ่า นี่ในส่วนของมันว่านญี่ปุ่นนะคะ อันนี้ก็ปลูกติดไว้นิดนึงค่ะ ลองเอามาปลูกดูก็ปรากฏว่าได้ผลดีเหมือนกัน นี่ค่ะ เดี๋ยวต่อไปเราก็จะไปรดน้ำมักให้มันหวานนะคะ อันนี้เป็นน้ำมักปลาทะเลที่ทำไว้ไว้ใช้ในสวนค่ะ ไว้บำรุงพืชผักต่างๆ เราไม่ต้องไปใช้สารเคมีให้หมาค่ะพี่น้อง โอเคครับมาถึงบ้านกันแล้ว อันนี้คือข้าวโพดที่พี่ไปเก็บมา เดี๋ยวใจก็จะพามาทำเมนูต้มบวดข้าวโพดหรือต้มบวดคงบ้านเราอะค่ะ มาดูกันเลยขั้นตอนการทำ อันดับแรกนี้ค่ะ ในการหั่นข้าวโพด พอพี่น้องแกะข้าวโพดสะอาดเรียบร้อยแล้วก็นำไปล้าง แล้วก็หั่นเวลาหั่น หั่นสักสามชั้นนะคะ นี่ค่ะ หั่นสักสามครั้ง ความหน้าบางก็เอาตามชอบไปเลย แต่แนะนำว่าอย่าให้ถึงแกนเกินนะ ถ้าถึงแกนหรือที่ภาคใต้เรียกว่าไส้คง เดี๋ยวไส้คงมันจะติดไป เวลาเราไปทำขนมหวานนะคะ เศษแข็งๆมันจะลงไป เดี๋ยวไม่ร้อยเสีย ให้ใช้มีดที่ค่อนข้างคมนิดนึงนะ เพื่อความง่ายในการหั่นเข้า วันนี้ที่ไปเก็บมานะ ข้าวโพดหรือว่าคงเนี่ย ได้ห้าสิบกิโล ก็ถือว่าเยอะเลยทีเดียวค่ะ ส่วนฟักที่เขาเรียกว่าโรยโรยเนี่ย แบบนี้เขาเรียกฟักโรยโรย พี่ก็เอามาทำตำบวดค่ะ เพราะเราไม่ต้องเน้น เมล็ดที่สวยงาม ในๆเราก็ต้องเอามาหั่นค่ะ ส่วนฟักสวยๆก็แบ่งกิน เหลือแล้วก็แบ่งขายพี่ๆน้องๆ ได้กินข้าวโพดปลอดสารพิษกันค่ะ อันนี้ล้างมือสะอาดเรียบร้อยแล้วนะคะ แต่ถ้าเกิดเป็นการทำค่าย ก็แนะนำว่าให้ใส่ถุงมือด้วยนะคะ ค่ะ เดี๋ยวใจผีข้ออนุญาตทำต่อก่อนนะคะ เดี๋ยวจะหั่นข้าวโพดให้หมดนี้ให้เสร็จเลย นี่ค่ะ หลังจากหั่นข้าวโพดได้เรียบร้อยแล้ว พี่ก็จะพาไปทำเมนูบวดข้าวโพด หรือว่าต้มบวดคงบ้านเรา ค่ะ ไฟร้อนแล้ว ตั้งกระทะเลยนะ ใส่หางกะทิลงไปค่ะ หลังจากนั้นก็ใช้ใบเตยหอม คมก่อนนิดนึงนะ ใส่ใบเตยหอมเพื่อความเพิ่มความหอม ในน้ำทีนะ พอน้ำทีเดือดแล้ว อันนี้ส่วนของห้างเดือดแล้วนะ ก็ให้เอาข้าวโพดที่หั่นไว้ค่ะ ใส่ลงไปได้เลย คนเขานิดนึงนะ รอให้เขาเดือดสักแป๊บหนึ่งนะคะ ข้าวโพดเก็บมาใหม่ๆ นำมาต้มบวชใส่กะทิสดแบบนี้ หอมมากเลยค่ะพี่น้องค่ะ ทั้งหวานทั้งหอม หลังจากนั้นเราก็นำหัวกะทิมาหยอดเขานิดนึง อันนี้หยอดครั้งแรกไม่ต้องมากนะ คนเขาค่ะ หลังจากนั้นเราก็เอาเกลือ มาตัดรสนิดนึง เวลาทำขนมหวานทุกชนิดอย่าลืมใส่เกลือนะคะพี่น้อง เกลือจะช่วยเพิ่มความเข้มของน้ำตาล คนแต่แรกว่าจะหวานเข้มยิ่งขึ้น ปล่อยให้เขาเดือดเดี๋ยวใจนึงนะ ใช้ไฟอ่อนๆอย่าให้เขาแตกมัน หอมมากเลยพี่น้องเอ้ย นี่ค่ะ คนเข้าสักนิดนึง พอเห็นว่าข้าวโพดเราเริ่มสุกได้ทีแล้ว ก็เอาน้ำตาลทรายแดงมาใส่นะคะ ใส่ไปเลยค่ะ อันนี้ผีใส่ไม่เยอะนะ ไม่ค่อยชอบหวานเท่าใด ถ้าใครชอบหวานกว่านี้ก็เพิ่มปริมาณชิมเอาตามความชอบได้เลยนะ หลังจากนั้นก็คนให้น้ำตาลเขาละลายนิดนึง เดี๋ยวมันจะไปเกาะที่ก้นถา คนให้ละลายนะคะ โอเค เริ่มละลายหมดแล้ว หลังจากนั้นผีก็จะเอาสาคูใส่ลงไป เม็ดสาคูนี้ผีชายสีเขียวนะวันนี้ สาคูต้มไว้เรียบร้อยหมดแล้วค่ะ ต้มไว้สุกระดับหนึ่งแล้ว เมื่อใส่สาคูลงไปก็กวนเขานิดนึง เดี๋ยวสาคูจะติดเป็นก้อนกันนั่น สาคูนี้พอใส่ลงไปแล้วไม่ต้องนานนะคะ เพราะว่าผีต้มไว้สุกระดับหนึ่งแล้ว น่ากินไหมคะพี่น้อง ไม่ทราบว่าใครชอบกินบวชข้าวโพดบ้าง ค่ะ พอเขาเดือดได้ทีแล้ว เราก็ใส่หัวกะทิ เป็นครั้งที่สอง อันนี้เป็นกะทิสด คั่นมาสดๆเลยค่ะพี่น้องค่ะ อยากให้พี่น้องได้มาชิมกันจังเลย ว่าร้อยพี่น้องเออ ใกล้จะได้ทีแล้วนะคะ ค่ะ น่าจะได้แล้ว เดี๋ยวใจเราก็มาตักเสิร์ฟกันนะคะ ปล่อยให้เขาเดือดอีกแป๊บเดียว อ่ะค่ะ ได้แล้ว ข้าวโพดต้มบวชกะทิซอสของเราเป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้ว ไปค่ะ ไปตักเสิร์ฟ นี่ค่ะ วันนี้ขออย่าตักเสิร์ฟในบ้านนิดนึงนะ พอดีฝนตกหนักเลย พอต้มเสร็จพอดี ชาติโชคดีมั้ง นี่ค่ะ หน้าตาเป็นแบบนี้ ถ้าใครมีมะพร้าวอ่อนจะใส่ไปด้วยก็ได้นะคะ เอาตามความสะดวก เอาตามความชอบ บ้านเติ้นแกงไหรกันบ้าง วันนี้บ้านผีทำต้มบวชคง ฝากกดติดตาม กดกำลังใจ กด ซับสไครบ์ ให้ด้วย อยู่ดีมีสุขกันทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ